เฮ้ย โอ้ย ยายอีหยังอ่ะ
จอร์จ
เฮ้ย
ที่ผมสอนไว้อะ
อะไรอ่ะ ฮุบ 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 แล้วท็อปไอ้เหี้ยจิ๊บหาย มึงก็กูทั้งวันเลยนะ
ทำอะไรทั้งวันนะ
จิ๊บหาย จิ๊บหายเนี่ยมึงอะ มันไม่ให้ข่อยอันซัดถังยายเอ้ย ข่อยซัดถัง 100 ลิตร เจ้าหวาเลือดหัวห่อเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูซัดหน้าแม่ง ท็อป เนี่ยกูกับมึงได้แขนใหญ่มากเลยเนี่ย จิ๊บหายหน้าต้มขาหมู ไอ้บีบ บีบ บีบนมทีดู
เออ
อะไรเอ้า คงกำลังจะตาย ท็อป
500
500 ก็ไป จิ๊บหาย บุหรี่ซองก็ไปแล้ว มึงเนี่ยท็อปเอ้ย ไอ้จิ๊บหาย ควยพระมยมเณร หลวงพ่อช่วยด้วย เอา ท็อป
เอามาโอน
เอามาโอน อมควยทีด้วย เฮ้ย ของโอนเนี่ย
เดี๋ยวโอนตังก่อน เฮ้ย
เอายี่ ยายคอยให้เจ้ากิน แซ่บแซ่บ
มึงเฮ็ดเหียมาอีสัตว์
ได้เฮ็ดเหียมาอีหลี มันเฮ็ดมา
มึงกิน
บ่ หนูกินไปแล้วอีหลี
เอ็นเน็ตกูเบิ่งก่อน
หนูกิน
อ้าปากกินได้หมดอันเลย
เมิดกันบ่ต้องมี เฮีย
มันไม่แตกอ่ะ
โอ้ย เป็นรอยตีนมาแล้วนะ โอ้ เข้าป้องป้างควยทอง
มันไม่แตกตอนนั้น
แล้วเด้อ
ไปขับรถดีๆ เดินทางปลอดภัย เหี้ย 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 ไม่ให้เหี้ย จิ๊บหายว้าย ฮอด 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 บอกพร้อม
บ่แม่น จะไปสกลนคร ไปนครพนม
รู้แล้วว่าไปนครพนม เจ้าบ่ไปฮับคนพ่อคนแม่เจ้าที่ยายเหี้ย เจ้า โอน โซ่กูติพี่โอนจ้าได้นี่เนาะ
ติ๊กต็อกเขาถามว่า ขอหวยหน่อยว่าซั่น ขอสามตัวตรงๆ
อย่าเด้อ เคยบอกหวยสองตัวถืกกันเนี่ย ไป เหี้ย ชิบหาย
ขอหวย
ผู้ขอหวย
ไปซะ ไปซะ
ไอ้ขี้ทุกวันไอ้สัตว์ เออ
ไอ้เหี้ยมึงนะ
ฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายขวา
ซ้ายขวาฮุกซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
ไม่ใช่ซ้ายขวาซ้ายขวาเหี้ยที่หายเล็บหักกูเจ็บเหี้ยแล้วที่หายควานตายตายสลบ ยัดอีแม่งเลยโอ้ กูไม่คุ้นกับเรื่องแบบนี้จ่อมมีซัด ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เออ
โอ้ย